สวัสดีครับ Mathdelivery ครับเอามาทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกข้อนะครับ อันนี้เป็นภาคตัดกรวยนะครับผม เอาเขาบอกว่าเส้นตรงเส้นนี้ขนานกับเส้นนี้ ตรงนี้คือ keyword นะครับ ขนานก็คือ m มันเท่ากันนะครับ m1 เท่ากับ m2 เอาเรามาหา m ครับ m1 ก็จากลบ a ส่วนด้วย b นะครับ ลบ a ก็คือลบ3ส่วนด้วยลบ4ซึ่งก็คือ3ส่วน4นั่นเอง เป็นความชันชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ เอาล่ะ จากนั้นเขาว่าเท่ากัน แสดงว่าเรามาหาค่า k จากตรงนี้เองนะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้3ส่วน4เท่ากับลบ1ส่วนด้วย k นะครับ k ก็เลยเท่ากับลบ4ส่วน3พอเราได้ k เป็นลบ4ส่วน3เราก็มา หาว่าสมการนี้คืออะไร กลายเป็น x ลบ4ส่วน 3y บวก5เท่ากับ0หาคอรนอชั่วๆนะครับ เป็น 3x ลบ 4y บวก15เท่ากับ0จากนั้นเขาบอกว่าเส้นตรง2เส้นนี้ นะขนานกัน ถ้าวงกลมสัมผัสเส้นวงนี่วงกลมสัมผัสเส้น วงกลมนี่นี่วงกลมนะครับ มันสัมผัสอย่างนี้ โอเคนะ เพราะฉะนั้น เส้นนี้ก็ นี่นะครับ ก็เส้นตรง2เส้นนี้แหละครับ ก็คือ m1 กับ m2 นี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาหารัศมีครับ หาจุดเส้นผ่าศูนย์กลางจาก หานี้ อันนี้คือรัศมี รัศมีก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 2r นะครับ แล้วมันผ่านจุดนี้ ผ่านเส้นตรง y เห็นไหม สัมผัสนี่ และ มี y นี่มีจุดศูนย์กลางอยู่บนแกน y ตรงนี้เราให้ตรงนี้เป็น 0k แล้วกันนะครับ ให้ 0k นะครับ และผ่านจุด a14 โอ้โห a14 อยู่นี่สมมุตินะครับ เอาละค่อยๆหา จากนั้นเรามาหาดูว่า ระยะทางระหว่างจุด ระยะทางระหว่างจุดเราได้ 2r นะครับ 2r เท่ากับระยะทางระหว่างจุดก็คือ c1 ลบ c2 นะครับ ส่วนด้วย square root ของ a กำลัง2บวก b กำลัง2เราก็แทนหาเลยครับ ได้ 2r นะครับ c1 ก็คือ 15 กับลบ5นะครับ ลบลบเป็นบวกนะครับ เป็น 20 นะครับ อยู่ในแอป ส่วนด้วย อันนี้ก็3ยก2 4ยก2เป็น16ใส่ square root ปั๊บ ได้16ถอด root เอ้ย25 25นะครับ root ของ25นะครับเพราะฉะนั้นถอด root ออกมาได้20ส่วนด้วย5ซึ่งมี r เท่ากับ4เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น4นะครับเพราะฉะนั้น r เท่ากับ2นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ r เท่ากับ2อ้าว r เท่ากับ2นะครับแล้วก็เรามาดูว่า รัศมีเท่ากับ2พอรัศมีเท่ากับ2เรามาหาค่า k ตรงนี้ ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมเป็นอะไร นะครับเอา มาหาดูนะครับว่าจุดศูนย์กลางของวงกลมเป็นอะไร โดยการหาค่า k เอาละโดยการเอาตรงนี้มาหารัศมี r เท่ากับต่อเลยนะครับเพื่อความไอ้นี้ f ของ ax บวก by บวก c นะครับ ส่วนด้วย a ยก2บวก b ยก2นะครับ จริงๆถ้าเวลาทำข้อสอบเราไม่ต้องมาเขียนอะไรพวกนี้เราก็ลุยเลยนะครับเอาแทนเข้าไปครับอันนี้2อันนี้ได้ส่วนเป็น5นะเพราะเรารู้อยู่แล้ว อันนี้คือ5แล้วตรงนี้ก็คือ a เป็น0ครับนี่0 3คูณ0นะครับเอาสมการนี้มาแทนก็ได้นะครับเอาสมการนี้ เอามาใช้นะครับ0แล้วก็ลบ 4k นะครับบวกกับ15ย้าย2ขึ้นไปคูณชั่วๆได้10เท่ากับ f ลบ 4k บวกกับ15อ้าวจากนั้นเรามาหาค่า k อ้าวเราเปิดแอปโดยการเติมลบไปอีกข้างหนึ่ง ลบ 4k บวก15ของเดิมมี10นะครับ เปิดแอปอีกข้างหนึ่งเป็นลบ10แบบนี้นะครับ แก้สมการหา k นะครับย้าย4มา 4k เท่ากับ10ย้ายไปลบออกนี้เหลือ5นะครับ k เท่ากับ5ส่วน4เอาอีกฝั่งหนึ่งครับ ย้าย k ลบ 4k มาอยู่ขวามือครับ อันนี้มารวมกันเป็น25นะครับ แสดงว่า k เท่ากับ25ส่วน4อ้าวเรามาดูว่า k จะเป็นตัวไหน k จะเป็นตัวไหนไป ในวงกลมนะครับว่ารัศมีมันได้2นะครับรัศมีเป็น2รัศมีเป็น2นะครับเอามาแทนในนี้นะครับ แทนตรงนี้นะครับ รัศมีเป็น2รัศมีเป็น2เอา10นะ เอาแทนตรงนี้ เอามาตรวจสอบตรงนี้นะครับ10เท่ากับ เอา5ส่วน4นะเลือก5ส่วน4พยายามเลือกตัวนี้ก่อนตัวเลขน้อยๆก่อนนะครับ ลบ4คูณกับ5ส่วน4ตัดทอนชั่วยังติดลบ5อยู่ บวกกับ15เห็นไหม15ลบกับ5ได้10นะในแอปเป็น10เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น k เป็น5ส่วน4นะได้เราได้ k ตัวนี้เป็น5ส่วน4นะครับ k เท่ากับ5ส่วน4คนละ k กับตัวนี้นะครับคนละ k กับตัวนี้นะครับคนละอันกัน จากนั้นเรามาดูว่า ผ่านจุดนี่ผ่านจุดก็คือ keyword ในการตรงนี้เอาเรามาหาผ่านจุดนะครับ ผ่านจุดก็สมการวงกลมครับ x ลบ h ยกกำลังสองบวก y ลบ k ยกกำลังสองเท่ากับ r ยกกำลังสอง r คือ4นะครับ r ยกกำลังสอง2ยก2ได้4ไอ้นี่ เห็นไหม ผ่านจุดจุดศูนย์กลางเป็น0นะครับ ก็กลาย x ลบ0ยก2บวก y k เราได้เป็น5ส่วน4เราก็ใช้5ส่วน4นะครับ ยก2เท่ากับ4นี้ได้ x ยก2แล้วมันผ่านจุดเห็นไหม a นี่ก็ a ก็แทน x เข้าไปเลยครับกลายเป็น a ยกกำลังสอง บวก y y คือ1 4เอา1 4มาแทนนะ1ส่วน4ลบ5ส่วน4นะครับ ยกกำลังสองเท่ากับ4เอาละไอ้นี้ในวงเล็บได้ a กำลังสอง บวกกับ1ลบ5ได้ลบ4ลบ4หารลบ4ได้ลบ1ยกกำลังสอง เท่ากับ4ย้ายมา a ยกกำลังสองเท่ากับ3 a เดียวก็เท่ากับ square root 2ของ3ก็คือตัวนี้ ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ